รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับต้อนรับเข้าสู่รายการธรรมให้สบายใจกับผมเจษฎามณีรัตน์เช่นเคยนะครับ เป็นรายการดีๆแล้วก็ช่วงเวลาดีๆที่เราจะมาพูดคุยแลกเปลี่ยนกันในเรื่องของหลักธรรมในทุกศาสนานะครับเพราะว่าทุกศาสนานั้นก็ล้วนแล้วแต่ทำให้คนนั้นเป็นคนดีนะครับคุณผู้ชมครับวันนี้เช่นเคยยังพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องราวของคุณธรรมจริยธรรมนะครับของศาสนาอิสลามอยู่นะครับแล้วก็วันนี้เราได้รับเกียรตินะครับผู้ที่จะมาให้ความรู้กับเรานะครับอาจารย์สันติเสือสมิงนะครับอาจารย์สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับผมจากที่เราพูดคุยกันไปหลายหลายข้อแล้วเป็น10ข้อแล้วอาจารย์ฮะแต่จริงๆเรื่องของกฎบัญญัติข้อห้าม
ครับ ครับ
ยังมีอีกเยอะมากเลย
ครับ
มีบางข้อที่อาจจะคนต่างศาสนา ไม่เข้าใจ
ครับ
บางครั้งทางด้านของพี่น้องมุสลิมเองให้ความสำคัญมากเป็นพิเศษ
ครับ
นะครับทีนี้ไปพูดคุยถึงเรื่องนี้กันหน่อยฮะโอ้อันนี้คนไทยเราชอบบนบานศาลกล่าว
ครับ
การสาบาน
ครับ
อันนี้ในหลักของ
ในศาสนาอิสลามนั้นเรื่องการสาบานเนี่ยมันมี
มุสลิม ฮะ
ข้อกำหนดเอาไว้ ว่าจะต้องสาบานด้วยกับพระนามของพระผู้เป็นเจ้าหรือคุณลักษณะอันสมบูรณ์ของพระองค์ท่าน
ครับ
นะ และการสาบานเนี่ย บุคคลใดก็ตามที่ได้ทำการสาบานแล้วก็จะต้อง ยอมรับผลของคำสาบานนั้นเพราะเป็นเรื่องที่รุนแรง
ส่วนใหญ่เขานิยมใช้การสาบานนี่เป็นการตัดสินเป็นการ
สาบานจะใช้ในการตัดสินคดีความมี เช่น ฝ่ายที่เป็นโจทก์กล่าวอ้างต้องหาหลักฐาน จะเป็นพยานบุคคลพยานวัตถุ มาต้องเอามานำเสนอ
ครับ
หรือ ฝ่าย จำเลยใช้การสาบานเพื่อยืนยันความบริสุทธิ์ของตน นะ การสาบานเพื่อยืนยัน เรื่องหนึ่งเรื่องใด ที่ไม่ขัดต่อบัญญัติของศาสนา ก็เป็นเรื่องที่จำเป็นจะต้องปฏิบัติตามนั้น
ครับ
การสาบานใด หรือการบนใด ถ้าเป็นเรื่องที่ขัดต่อหลักการศาสนาก็จำเป็นจะต้องกระทำให้ผิดคำสาบานหรือคำบนนั้น
อืม
แล้วเสียค่าปรับ มีค่าปรับ
อืม
เช่นปล่อยทาสนะถือศีลอดหรือว่าให้อาหาร
ครับ
อย่างนี้มีการกำหนดเอาไว้
อืม
นะครับ ในเรื่องการสาบานนั้นเป็นเรื่องของหลักความเชื่อด้วย และเป็นหลักของการปฏิบัติด้วยมันมีนิติศาสตร์เข้ามาเกี่ยวข้องด้วย
ครับ
นะครับ การจะสาบานมีสำนวนของมันเช่นตัลลอฮิวัลลอฮิอุกซิมุบิลลาฮิขอสาบานต่อพระองค์อัลลอฮ์
อืม
ว่าอย่างนั้นอย่างนั้นงั้นงั้น
ครับ
ว่ากันไป หรือแม้กระทั่งในเรื่องของกฎหมายครอบมรดกและครอบครัว เมื่อสามีนั้น รับรู้ว่าภรรยาของตนนอกใจ
อืม
นะอาจจะไปอยู่ในสถานการณ์ที่เรียกว่า เห็นเลยว่าชู้กับภรรยาของตนเนี่ยมีอะไรกัน
อืม ครับ
แต่ปรากฏไม่มีพยานบุคคลที่เป็นชาย4คนมายืนยันถึงการผิดประเวณีของผู้เป็นภรรยา
อืม
หรือชายเนี่ยอาจจะไม่เห็นเหตุการณ์ดังกล่าว แต่รู้เลยว่าตนเนี่ยไม่สามารถที่จะมีลูกได้อีกแต่ว่าปรากฏว่าภรรยามีลูกในช่วงนั้น
ครับ
ก็ต้องมีการสาบานสาบกัน
อืม
นะซึ่งต่อไปก็จะต้องขาดจากความเป็นสามีภรรยา
อืม
นะเพื่อปฏิเสธลูกที่จะเกิดว่าเนี่ยไม่ใช่ลูกฉันก็ต้องสาบาน
อืม ครับ
นะฝ่ายหญิงก็ต้องสาบานสู้
อืม
โดยเฉพาะในศาสนาอิสลามถือว่าไอ้การไปกล่าวหาหญิงที่บริสุทธิ์ซึ่ง มีสามีแล้วหรือเป็นหญิงที่เขาไม่รู้เรื่องเนี่ย
อืม
ไปกล่าวหาว่าเขาผิดข้อกาเมเนี่ยข้อกามเนี่ยก็เท่ากับยัดเยียดโทษ ซึ่งเป็นคดีอาญา
อืม
ที่รุนแรงเนี่ยให้แก่เขา
ครับ
อิสลามถือว่า ถ้าคนคนนี้ไม่มีพยานบุคคลมายืนยัน ว่าเห็นการกระทำดังกล่าวจริง4คนเนี่ยนะ
อืม
คุณเอาเรื่องนี้ไปฟ้องศาลอิสลามคุณจะต้องถูกเฆี่ยน80ที
คนไปฟ้องเนี่ยนะ
ครับคนไปฟ้องนี่แหละครับ
อืม
เพราะนั้นไอ้เรื่องที่จะมาซุบซิบกอดซิบกันกล่าวว่าคนนั้นไปนอนกับคนนี้คนนี้ไปนอนจะให้เกิดขึ้นในสังคมไม่ได้
อืม
ถึงแม้มันจะเป็นปรากฏการณ์ที่มีอยู่ก็ต้องกดทับเอาไว้อย่าให้มันปรากฏในสังคม
ครับ
เราจะไปพูด ตามอำเภอใจว่าคนนั้นเสียตัวกับคนนี้คนนี้ไปนอนกับคนนั้นไม่ได้
อืม
มันเป็นเรื่องศักดิ์ศรีเกียรติของความเป็นคนต้องรักษา
อืม ครับ
อิสลามจึงให้ความสำคัญ
อืม
มุสาวาทาใช่ไหม อทินนาทานัง
อืม
ลักขโมย
อืม
ถ้าใครไปลักขโมยในภาวะที่ตนมีความสมัครใจไม่ได้ถูกบังคับ
ครับ
ในช่วงที่ไม่ได้เกิดทุพพิกภัยหรือความข้าวยากหมากแพง นะ โดยลักทรัพย์ที่มันมีอัตราตามที่รัฐบาลได้ประกาศว่าใครลักขโมยตั้งแต่นี้ถึงนี้ถูกคดีอาญา นะ
อืม
แล้วก็ ทรัพย์นั้นอยู่ในที่อันควรของมันไม่ใช่ว่าไปทิ้งเรี่ยราดอยู่ นะและไม่มีข้อกังขาใดๆเกิดขึ้น ให้ดำเนินคดีก็คือต้องตัดมือคนที่ลักขโมยนั้น ตัดมือข้างขวานี่ตัดข้อมือ
อืม ครับ
ต่อมาข้อกาเม ข้อกาเมก็คือ ผู้ใดก็ตามผิดประเวณีโดยที่ตนยังไม่ผ่านการสมรสก็อย่างที่ว่าถูกเฆี่ยน100ทีไอ้คำว่า 100ทีเนี่ยมันก็มีวิธีการจัดการของมัน
อืม
เช่นไปเอารวมไม้กวาดมาสัก100อัน
ครับ
ตีทีเดียวก็จบแล้วมันก็คือ100ที
อื
มันมีวิธีการของมัน
ม
เราอย่าไปนึกกับหนังเรื่องนางทาสหรืออะไรเงี้ยเฆี่ยนกันเป็นร้อยอย่างนั้นมันไม่ใช่
ฮะ ครับ ครับ
นะ แล้วก็ในประเทศ1ปี
อืม
กรณีถ้ามีการสมรสแล้วอันนี้ถึงตาย แต่ไม่ได้หมายความว่าเป็นอย่างนี้ทุกกรณีไป
อืม ครับ
ถ้าเรื่องนี้มันไปถึงศาลมันก็ต้องเข้าสู่กระบวนการของมันแต่ถ้าเรื่องนี้ไม่เข้าล่ะให้ปกปิดเอาไว้และสำนึกผิด
อื มๆๆๆ อืม
เพราะบางทีบรรยากาศมันพาไป
ครับ อืม
โอ้มันคุมไม่อยู่มันสุด
ครับ
มันก็พังพลาดกันได้
ครับ
ก็ให้สำนึกผิด และปิดเรื่องนี้ว่าไม่ใช่ไปโพธนาไปคุยไปลงแชทในไลน์ว่า
อืม
อะไรอย่างนี้ไม่ได้
อืมอย่างบทลงโทษที่อาจารย์บอกปัจจุบันนี้ยังใช้กันอยู่ยังมีอยู่ยังก็ตัด
ยังมีใช้อยู่ในบางประเทศที่เป็นประเทศมุสลิมเช่นซาอุดิอาระเบียอะไรเงี้ย
อืมตัดแขนตัดขาถ้าเกิดทำตัดมือ
ตัดมือ ครับก็ปีหนึ่งประมาณสัก
อา
คือ25ปีถูกตัดไปประมาณสัก3มือ
โอ้ฮะ
เพราะไม่มีคนกล้าไง
ครับ
ถึงเวลาละหมาดที่นครมักกะเนี่ยผ่านไปเนี่ยเดินทางเนี่ยเป็นร้านรวงทั้งหมด
อืม
ของก็วางกันอยู่เนี่ยพอถึงเวลาละหมาดเนี่ยทุกคนไปละหมาดกันหมดที่มัสยิดเขาเอาผ้าคลุมไว้เฉย
ไม่มีหาย
ไม่มีหาย
อืม
ไม่มีหายครับ ต่อมาเรื่องกาเม ก็คืออย่างที่ว่า
อืม
สุราเมรยะ
อืม
เพราะฉะนั้นอิสลามเนี่ย กำหนดกฎหมายเหล่านี้ขึ้นมาเพื่อปกป้องศีลห้า คือถ้าใครไปละเมิดศีลห้าเนี่ย คดีอาญาในศาสนาอิสลาม
อื
ฆ่าสัตว์ตัดชีวิต
ม ครับ
ไม่ได้นี่อิสลามรักษาชีวิต
อืม
อะไรอีก สติปัญญาคุณไปทำลายปัญญาของคุณสมองของคุณสุราเมรยะ
อืม อ้อ
ไม่ได้
ครับ
เป็นโทษถูกเฆี่ยน40
อืม
เรื่องเชื้อสายโลหิตเกียรติยศของความเป็นมนุษย์เรื่องศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์ของชายและหญิง
อืม ครับ
ถ้าใครไปละเมิดข้อนี้ข้อกาเมนี้ก็
อืม
อย่างที่ว่านั้น
ครับ
ทรัพย์สินอิสลามให้การปกป้องทรัพย์สินเพราะนั้นคุณจะไป
อา ลักขโมย
ลักขโมยไม่ได้มีโทษ
อืม
เรื่องคำพูดคำจาที่เป็นการโป้ปด
อืม
นะการโกหกการไปกล่าวหา
หลอกลวงกล่าวหาได้หมดอ๋อ
หลอกลวงอะไรทั้งหมดเนี่ยมันก็จะมีโทษของมันอย่างนี้เป็นต้นเห็นไหม
อืม ครับ
ก็จะเห็นว่าอ๋อจริงๆแล้วมันก็คือ เป็นเรื่องของการคุ้มครองศีลห้า
อืม ครับ อีกหนึ่งข้อโอ้อันนี้น่าสงสัยการหนีจากสงครามศาสนาอันนี้
ครับ ครับ
ขยายความหน่อยฮะอาจารย์นะ
เพราะสำหรับมุสลิมแล้วไม่มีสิ่งใดที่จะสำคัญยิ่งไปกว่าศาสนา คำว่าสงครามในที่นี้จริงๆเขาไม่ได้ใช้คำว่าสงคราม
อืม
เขาใช้ว่าจิฮาด
อืม
ไอการจิฮาดเนี่ยไม่ใช่อย่างที่เราก็เข้าใจคือดาอิชพวกไอซิสพวก
อ่า
กลุ่มอะไรต่อมีอะไรเนี่ยเขาอ้าง
ครับ
จิฮาดจริงๆมีหลายนัยยะ จิฮาดก็คือการ
อืม
ทุ่มเทอย่างสุดกำลังแล้ว เพราะนั้น ก่อนที่เราเนี่ย นะจะทำการจิฮาดในรูปของสงคราม
ครับ
มันก็จะมีกระบวนวิธีการของมันว่าไอ้วิธีการลู่ทางที่เป็นสันติวิธีนี้ยังใช้ได้หรือไม่ถ้าใช้ได้ห้าม
อืม
ไม่ได้ต้องดำเนินการไปอย่างนั้นก่อน นะแต่ถ้ามันไม่ได้ ก็ต้องมีการตั้งข้อเรียกร้อง ข้อเรียกร้องคือคุณยอมรับอิสลามไหม
ครับ
ถ้าคุณยอมรับอิสลามคุณก็เป็น พี่น้องร่วมศาสนา
อืม
แล้วจะไปรบกันทำไม
อืม
เราเอาสิ่งที่ดีที่สุดที่เราเชื่อว่าดีที่สุดมอบให้คุณคือศาสนาอิสลาม
อืม
ที่เรายอมตายได้เพื่ออิสลาม นะ สองถ้าคุณไม่ยอมรับ คุณจะให้กฎหมายเราเนี่ยปกครองไหมคุณก็เป็นพลเมืองในรัฐอิสลาม นะ ยอมไหม
อืม
ถ้าไม่ยอมก็รบกัน
อืม
ก็รบกัน
อืม
อันนี้ขั้นตอนของการรบมันก็จะมีกระบวนวิธีการของมัน แต่นี้ประเด็นมันก็คือว่าถ้ามันเป็นสงครามเรื่องศาสนาไม่ใช่สงครามทั่วไป
ครับ
แล้วเราซึ่งเป็นศาสนิกชนออกรบ แล้วดันหนีทัพซึ่งมันก็มีโทษอยู่แล้ว
อืม
นะเป็นคดีอาญาขบฏศึก เมื่อกระทำสิ่งที่เป็นอาญาขบฏศึกโทษประหารชีวิตเพียงอย่างเดียว
ครับ
ในอิสลามเนี่ยมีข้อนี้ด้วย
อืม
ของไทยเราก็มีมาแต่เดิมแล้ว
อืม ครับ
นะหลักกฎหมายมันมีอยู่ขบฏศึกไม่ได้
ครับ ครับ
หนีทัพนี่เป็นกบฏศึก
อันนี้ก็เลยบัญญัติอยู่ในเป็นกฎบัญญัติของอิสลามเลยอีกหนึ่งข้ออันนี้น่าจะเตือนสติได้การฟุ่มเฟือย
ครับ ครับ ครับ
โอ้สั่งห้ามฟุ่มเฟือยใช้แบบประหยัดหรือยังไงฮะอาจารย์
ครับ กุลูวะชรบูจงบริโภคจงกินและจงดื่มวะลาตุสริฟู
อืม
อย่าได้สุรุ่ยสุร่ายฟุ่มเฟือยคือเกินพอดี
ครับ
อะไรที่มันเกินพอดีเนี่ยเรียกว่าฟุ่มเฟือย
อืม
สุรุ่ยสุร่ายเฟ้อ นะพระองค์ไม่ทรงโปรดบรรดาผู้ที่ ฟุ่มเฟือย
อืม
วะลาตุบัซซิรตับซีรานะอินัลมุบัซซิรีนกานูอิควานัชชัยฏีนอย่ากระทำสิ่งที่สุรุ่ยสุร่าย นะเรียกว่าไม่บัญญับัญญังในการบริโภคในการใช้จ่าย
อืม
นะต้องมีความพอดีต้องถือในทางสายกลางของการใช้ชีวิต
ครับ
อิสลามเน้นในเรื่องมัชฌิมาปฏิปทา
เหมือนกันเลยอะ
เหมือนกันครับปฏิปทาก็คือการปฏิบัติตนมัชฌิมมัชฌิมาก็คือความเป็นตรงกลาง
ฮะ ครับ
แท้จริงบรรดาผู้ที่สุรุ่ยสุร่ายนั้นเป็นพี่น้องกับชัยฏอนคือซาตาน เป็นพี่น้องกับมารร้าย
อืมเปรียบเทียบแบบนั้นเลยนะอาจารย์
ครับ ในข้อความในคัมภีร์กุรอานถือว่าเป็นพี่น้องกับซาตาน
อืมแสดงว่าอันนี้ก็ต้องสั่งสอนอบรมตั้งแต่เด็กๆเลย
ครับ
อืม
ต้องพอดีพอดี
ครับ อันนี้เรื่องความฟุ่มเฟือย แล้วก็ความเย่อหยิ่งทะนง
ครับ
อันนี้ห้ามหรือว่ามันต้อง
อันนี้เป็นบาปใหญ่ เป็นบาปใหญ่เลยฮะ แต่คนเราเนี่ยก่อนจะเย่อหยิ่งทะนงอะไรเนี่ย
อืม
มันจะมีคุณเขาเรียกว่าสภาวะทางจิตใจก่อน นะ
อืมฮะ
สภาวะทางจิตใจอย่างหนึ่งก็คือมองไม่เห็นความผิดในตัวตน สำคัญตนผิด เพราะขึ้นชื่อว่าเป็นมนุษย์ย่อมมีผิดมีพลาด
อืม อืม
ความสมบูรณ์ที่ไม่มีข้อบกพร่องเลยล้วนๆเป็นของพระผู้เป็นเจ้าเพียงพระองค์เดียว เพราะนั้นเรานี่จะไปเย่อหยิ่งจะไปอวดโตอวดใหญ่เนี่ย
อืม
มันไม่ใช่
เลยเป็นความผิดค่อนข้างจะร้ายแรง
ร้ายแรงเพราะนี่มันเป็นคุณลักษณะของพระเจ้า ผู้ที่ใหญ่จริงนะใคร
อ๋อฮะฮะฮะ ครับครับครับเหมือนเอาตัวเองไปเปรียบกับพระองค์
นั่นไง
อืม
ขึ้นเคียงได้ไหมไปเทียบเคียงแล้วเอาตัวเราไปเทียบเคียงทั้งที่ไม่ได้ใหญ่ไปกว่าโลงเลย
ครับ อืม ครับ
เพราะนั้นเนี่ยห้าม
อืม
เมื่อมีความรู้สึกอย่างนี้ไปดูว่าตัวเองดีแล้วก็ไปมองดูแคลนคนอื่นเขา นี่เขาไอความยะโสโอหัง
อืม
ทรนงตนด้วย เขาเรียก อวดโตอวดใหญ่ยกตนข่มท่านจะตามมาคือจะไปเบียดเบียนคนอื่นแล้ว
ครับ ครับ
เนี่ยเป็นโทษใหญ่
อืม
นะ แล้วก็คนเหล่านี้มักจะปฏิเสธไม่ยอมรับความจริง
อืมฉันไม่ผิด
ไม่ผิด
อ่า
ใครจะไม่นั่นไม่ได้
ครับ
ระดับเรานี่ใคร คุณจะมาพูดอย่างนี้ไม่ได้กับผมนี่คุณรู้ไหมผมเป็นใคร
อืม ครับอืมฮะ อันนี้ก็คือเขาเรียกว่า รับประทานซากสัตว์อันนี้อาจารย์ก็เคยบอกไว้แล้ว
อันนี้เรื่องการกินอันนี้เรื่องการกิน
ซากสัตว์เลือดเนื้อสุกรในการกิน
มันจะมีอยู่สองหมวด ในศาสนาอิสลามจะมีอยู่สองหมวดนะ
ฮะ
หมวดที่หนึ่งเรียกว่าอนุมัติภาษาอาหรับเรียกว่าฮาลาล
ครับถ้าเกิดเรา
อะไรสินค้าฮาลาลสินค้าฮาลาลนะครับ
เห็นตามทั่วไปอาหาร ฮะ
ฮาลาลแปลว่าอนุมัติซึ่งมันก็ไม่ใช่เรื่องกินอย่างเดียว
ครับ อืม
ไอ้เรื่องที่กระทำได้เนี่ย ที่ศาสนาไม่ห้ามเนี่ยเรียกฮาลาลหมด
อืม
ก็มันก็จะอยู่ในหมวดไหน หมวดสั่งใช้จงทำเนี่ยมันมีระดับของมันจงทำแบบจำเป็นเฉพาะตัวบุคคล
หมวดจงอ่า จงทำ อืม
จำเป็นต่อหมู่คณะ หรือส่งเสริมหรือทำก็ได้ไม่ทำก็ได้
อ่า
แล้วแต่
ครับ
อีกหมวดหนึ่งหมวดข้อห้ามอย่าทำนี่เรียกว่าฮารอม
อืม
ฮารอม
อืม
นะอันไหนทำได้ไหนทำไม่ได้ศาสนาอิสลามแยกชัดเจน
ครับแต่อันนี้ของหลักการของอาหารเอง
พอเป็นเรื่องของอาหารเนี่ยมันจะอยู่ในโหมดเนี่ย
ครับ อืม
ฮาลาลฮารอม
อืม
ทีนี้ของเดิมเนี่ยศาสนาถือว่าเป็นที่อนุมัติ เพราะพระองค์ทรงสร้างโลกใบนี้ไว้เพื่อให้เผ่าพันธุ์ของอาดัมนั้นได้ใช้ชีวิตและสร้างความเจริญ
ครับ
นะ ดังนั้นพระองค์จึงอนุมัติอาหารไม่ว่าจะเป็นเนื้อไม่ว่าจะเป็นผักหญ้า อะไรก็ตามแต่เนี่ยไว้แก่ลูกหลานของอาดัม
อืม
ซึ่งมันมีมากมายหลักเดิมคืออนุญาตหมดเลย
ครับ
เสร็จแล้วมันก็จะมีข้อห้ามข้อห้ามเพื่อทดสอบว่าจะเชื่อฟังไหม
อืม อืม
นะไอ้ที่ว่าห้ามไม่ให้กินเนื้อสุกรเนี่ยก็คือทดสอบว่าจะเชื่อฟังไหม
อ่า อืมฮะ
ส่วนการอธิบายว่าเพราะมันเป็นอย่างนั้นมันเป็นอย่างนี้มันมีพยาธิอย่างนั้นอันนั้นก็ว่ากันไปเถอะ
ครับ
แต่หน้าที่เราในฐานะที่เราเป็นมุสลิมแปลว่าผู้ยอมจำนนตนต่อพระผู้เป็นเจ้า
อืม ครับ
เมื่อพระองค์สั่งว่าไอ้นี่กินได้เราก็กินไอ้นี่กินไม่อย่ากินนะ
อืม
พระองค์ทรงรู้ว่ามันข้างหน้ามันจะเป็นยังไง
อืมฮะ
ไอ้เราเนี่ยบางทีเราไม่รู้หรอกพระองค์ก็บัญญัติห้ามมันก็เป็นการทดสอบว่าเราเป็นบ่าวที่ดีไหมเชื่อฟังนายสูงสุดไหม
อืม
แล้วมันก็ไม่ได้ห้ามเฉพาะตัวนี้เห็นไหมมีอะไรบ้างลองดูสิ
ครับอันนี้จะเป็นทั้งเลือด
ซากสัตว์เลือด
อืม
เพราะนั้นไก่ตายนี่ไม่ต้องมาให้คนมุสลิม
ครับ
กินไม่ได้
อ๋อ
ไก่มันตายเองอ่ะ เพราะมันอาจจะตายเนื่องจากโรคอิสลามจึงห้าม
ฮะฮะ ครับ
ไม่ได้
ส่วนใหญ่ก็อยู่ในหลักของสุขอนามัย
ครับ แล้วก็มันไม่ใช่แค่หมูอย่างเดียว
อ๋อ อืม
หมาก็กินไม่ได้แมวก็กินไม่ได้ สัตว์ใดๆที่อยู่ในระบบนิเวศวิทยาที่เป็นห่วงโซ่อาหารกินไม่ได้คนมุสลิมจึงไม่กินงู
อืม
คนมุสลิมจึงไม่กินหนู
อืม ครับ อืมอืมอืม
เห็นไหมเพราะถ้าเราไปกิน หนู แล้วแมลงน่ะอะไรมันจะไปไล่กินล่ะ
อืม อืมมันจะ
เวลามันมาลงข้าว
ครับ
แล้วถ้าเราไปกินงูแล้วอะไรจะไล่กินหนูงูล่ะ
อืม อืม
เราไปกินงูเนี่ยเราไปกินงูซะแล้วเนี่ยอะไรจะไล่กินหนู
อืม
ไอ้สิ่งเหล่านี้ห้ามไปยุ่งกับมันเพราะนั้นสัตว์ป่าสัตว์ใหญ่เช่นช้าง สัตว์ที่มีเขี้ยวเนี่ย พวกเสือ สิงห์ กระทิงได้แต่ว่า
อืม
อันนี้ใครไปเอามากินก็โดนติดคุกแหละเพราะว่าสัตว์สงวนใช่ไหมคือสัตว์เหล่านี้เขาไม่ให้มากิน
ครับ <chuckles> ครับ
นั้นคนมุสลิมจะกินจริงๆเนี่ยไม่กี่อย่างหรอก
อืม
ในชีวิตของพวกเขามีกี่ตัว
อืมมีแพะอย่างเงี้ยได้อ่าแกะ
แพะแกะแพะก็ไม่ใช่กินง่ายๆแพง
ฮะ
ที่กินกันอยู่กับไก่กับเนื้อวัวเท่านั้นแหละกับปลาสามอย่าง
อืมอืม
ก็อยู่แค่นี้แหละที่กินกันอยู่ไม่ได้กินอะไรมากมายเลยสัตว์อื่นเราไม่ได้กินเลยไอ้ประเภทเปิดพิสดารนี่ไม่ได้
ครับ อืม
แมวเนี่ยถ้าเชือดถูกต้องตามหลักการศาสนาก็กินไม่ได้
อืม
เพราะนั้นคนมุสลิมเนี่ยถูกห้ามหลายอย่างเลย
อันนี้คือ เขาบอกว่าการที่ไม่ใยดีต่อการทำฮัจญ์
ก็คือไม่ตั้งใจคือคนเราจะต้องตั้งใจว่าครั้งหนึ่งในชีวิตเราจะต้องเดินทางไปประกอบพิธีฮัจญ์ถ้าเรามีความสามารถ
ผมบอกถูกไหมฮะ อืม อืมอันนี้เคยได้ยินมาบอกฮะ
ก็ คือคนไม่เอารู้เอาชี้ไงอาจจะไม่ยอมรับว่ามันเป็นสิ่งที่จำเป็นเมื่อมันครบเงื่อนไข
อืม
อย่างเงี้ยจะเป็นโทษใหญ่
อืม อืม
แต่อิสลามมองว่ามันเป็นเรื่องของความสามารถ
ครับ
ความสามารถนี้ก็ดูว่ามันมีค่าโสหุ้ยไหมเพราะมันต้องเดินทางไกลเส้นทางปลอดภัยไหมคืออิสลามจะกำหนดเลยว่าเราต้องกลับไป
อืม
ที่จุดกำเนิดของศาสนา
ครับ
เพราะว่าไอ้ขั้นตอนในการประกอบพิธีฮัจญ์มันจะผูกพันอยู่กับหลายเรื่อง
อืม
เพราะว่าท่าน ศาสดานบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเนี่ยท่านประกอบพิธีฮัจญ์ครั้งเดียว
ครับ
ในปีที่11ของนับจากการอพยพ
อืม
ท่านก็นำเลยว่ามีวิธีการในการปฏิบัติอย่างไร
ครับ
ชาวมุสลิมก็ปฏิบัติตามที่ท่านได้แสดงเอาไว้
อืม
แล้วก็สืบกันมาเป็นพันปีเนี่ย ก็ยังคง ยังมีอยู่เพียงแต่ว่าบางปีอาจจะลดน้อยบางปีมากอะไรอย่างเงี้ย
ครับ อืมครับ ข้อนี้คล้ายๆกับลักษณะของการเย่อหยิ่งถ้าเย่อหยิ่งอาจารย์บอกว่าโอ้ตัวนี้ผิดมาก
ครับ
ถือว่า จะไปเทียบเท่ากับพระเจ้าอิจฉาริษยาตัวนี้ นิดๆหน่อยๆนี่ผิดไหมฮะ
ไฟกินฟืน
อืม
อย่าอิจฉาริษยา เพราะการอิจฉาริษยานั้นเหมือนกับไฟที่กินฟืน
อืม
เราก็ต้องไปดูบางคนอิจฉาริษยามาก
อืม
ก็เท่ากับคนคนนั้นไม่ใยดีไม่ยินดี ต่อสิ่งที่พระผู้เป็นเจ้าประทานให้กับคนที่ถูกอิจฉา
อืมจากเล็กๆเนี่ยมันลามไปเรื่อย
เมื่อเขาได้ดี
ครับ
เราก็ต้องยินดีกับเขาสิเพราะผู้ที่ประทานให้คือใครพระผู้เป็นเจ้า
พระเจ้าอ่า
ไอ้นี่เราไม่ยินดีแล้วเราเป็นใครล่ะ
อืม
ไปเกิดความอิจฉาตาร้อนก็เท่ากับสุมขอนสุมอกตัวเองเผาตัวเอง
อืม
ใช่หรือเปล่า ดังนั้นการอิจฉาริษยานี่
นี่ก็
บาปใหญ่
ครับ อีกหนึ่งข้อแหมอันนี้เนี่ย การว่าอวดอุตริเนี่ย
การอวดอุตริมันก็คือการกระทำสิ่งที่มันไม่ใช่หลักคำสอนของศาสนา
ครับ มีไหมฮะของอิสลามมีไหมฮะ
มีเยอะแยะไปก็บอกแล้วไงคนกับหลักการมันคนละเรื่อง
อืม
คนละเรื่องเดียวกันต้องงั้นด้วยนะ
อืม
คนละเรื่องเดียวกันจะว่าไม่เกี่ยวกันเลยก็ไม่ใช่จะว่าเกี่ยวกันชัดเจนเลยมันก็ไม่ใช่
ส่วนใหญ่อวดแบบไหนฮะในของ
ไอ้อวดตรงนี้ไม่เหมือนกับกรณีอวดอุตริมนุสธรรม
อิสลาม อืมอืมอืม
อันนั้นมันปาราชิก
ครับ
โทษปาราชิกอาบัติปาราชิกแต่สำหรับมุสลิมเนี่ยอุตริในนี้ก็คือเป็นเรื่องที่คนเนี่ยไปกระทำสิ่งแปลกปลอม
อืม
ในคำสอนของศาสนามาไม่ว่าจะเป็นเรื่องความเชื่อไม่ว่าจะเป็นคำพูดไม่ว่าจะเป็นการปฏิบัติ
อื
ไปใส่ไว้ในพิธีกรรมที่เขาไม่ได้ปฏิบัติกัน
ม อืมอืม
นะไอ้คนไม่มีแบบอย่างมาจากคัมภีร์กุรอานจากจริยวัตรของศาสดา นะไม่มีคำรับรองของบรรดานักวิชาการไอ้เนี่ยเขาเรียกอุตริ
อืม ไม่ใช่ว่าเสกของทำของเป็นอภินิหารอย่างนั้นไม่
ไอ้นั่นเรื่องไสยศาสตร์ก็เป็นบาปใหญ่อีก
อ่าครับผมอันนี้คือการก่อความวุ่นวายในสังคม
ครับไม่ได้เรียกอัลอิฟซาดูฟิลอาร์ฎการสร้างความวิบัติบนหน้าแผ่นดินโลกถือว่าเป็นโทษใหญ่
อืม
เพราะว่าเป้าหมายในการสร้างเผ่าพันธุ์ของอาดัมก็คือให้สร้างความเจริญไม่ใช่มาประหัตประหารมาฆ่ากัน
ครับ อืม
แต่เราก็จะเห็นว่ามันเกิดขึ้น
ครับ
เห็นไหม แต่การเกิดขึ้นตรงเนี้ยมันก็เป็นไปตามวิถีของพระผู้เป็นเจ้าที่พระองค์ทรงมีพระประสงค์ให้มันเกิดขึ้นเพราะ
อืม
ถ้าไม่มีสงครามคุณจะเห็นคุณค่าของสันติภาพหรือไม่
อีกข้อหนึ่งฮะเขาบอกว่าการลบหลู่ดูหมิ่นต่อมัสยิด
อ้าวก็ใช่มันไม่ใช่มัสยิดอย่างเดียว
อืม
ไอ้การลบหลู่ดูหมิ่นตัวเนี้ยนะ ก็เช่นไปจับจ้วงไปกล่าว ว่าร้าย
อืมอืมอืม
แม้กระทั่งสิ่งที่
ครับ
ชนต่างศาสนิกให้การเลื่อมใสเคารพ
ครับ
บูชาเนี่ยก็ไม่ได้
อืมอืม
เพราะในคัมภีร์อัลกุรอานบอกว่าลาตะซุบุลลซีนยะดอูนมินดูนิลลาฮิฟะยะซุบุลลอฮะอาดวันบิฆอยริอิลมิน นี่คือดำรัสของพระเจ้าบอกว่า และสู่เจ้าทั้งหลายอย่าได้ด่าทอบริพาทบรรดาสิ่งที่พวกเขาเหล่านั้นได้วิงวอนขออื่นจากพระผู้เป็นเจ้า สิ่งที่พวกเขาวิงวอนขออื่นจากพระเจ้าคืออะไร ก็คือเทพเจ้าของเขาแหละ
อ
อย่าไปด่าทือ
ม ครับ
อันจักเป็นเหตุทำให้พวกเขาเหล่านั้นด่าทอพระผู้เป็นเจ้ากลับ โดยละเมิดโดยรู้เท่าไม่ถึงการ
อืม อืม เรื่องนี้โอ้โหผมอ่านแล้วอาจจะมองว่าเป็นเรื่องแปลกเขาบอกว่าของมุสลิมเองเนี่ยการที่บุรุษ เขาห้ามสวมใส่ผ้าไหม
ครับเพราะผ้าไหมของใครแหละผ้าไหม เนี่ยมันเป็น
อืม
เสื้อผ้าอาภรณ์เครื่องแต่งกายของใคร
ของผู้หญิง
ของผู้หญิงเพราะอิสลามแยกชัดเจนไงชายหญิงชายแต่งตัวอย่างไรหญิงแต่งตัวอย่างไร
อ๋อ ครับ อันนี้ถึงขั้นต้องบัญญัติไว้ด้วย
บัญญัติครับในอิสลามบัญญัติ
อืม
ถือตามจารีตก่อนแต่ถ้าคุณอยู่สกอตแลนด์คุณอาจจะเป็นผู้ชายนุ่งกระโปรงก็ได้
ครับ อ่าครับ
ไม่มีปัญหาถ้าจารีตเอาจารีตเป็นตัวกำหนด
อืม ครับ
แต่แน่ๆก็คือคุณต้องปกปิดร่างกายไม่ใช่เปิดเผยอวัยวะที่พึงสงวน นะ
อืม
ทีนี้ของหญิงก็ใช้ในส่วนที่เป็นของหญิงของชายก็ใช้ในส่วนที่เป็นของชายอย่าได้ใช้ปะปนกันนะมันคือต้องแยกให้ชัดเจนทีนี้
ครับ
อาภรณ์ที่เป็นที่ต้องห้ามเช่นผ้าไหม
อืม
แต่บอกแล้วทุกข้อห้ามย่อมมีข้อยกเว้น
อืม
ทุกคำสั่งใช้ย่อมมีข้ออนุโลมผ่อนปลน
ครับ
ดังนั้นศาสนาจึงอนุโลมผ่อนปลนไว้ให้นะหรือมียกเว้นไว้ให้ไม่ให้เป็นข้อยกเว้น ก็คือในกรณีถ้าผู้ใดเป็นโรคผิวหนังหรือโรคบางอย่าง
อืม
ซึ่งถ้าหากไปใส่คัตตอนไปใส่ผ้านั่นผ้านี่แล้วจะเกิดอาการคัน
อืม
หรือแพ้
ครับ
ยกเว้นใส่ผ้าไหมเท่านั้น
อื
ก็อนุญาตให้
ม ครับ
นะเห็นไหม
อืม
ก็ไม่ได้มีข้อห้าม
อันนี้เขาบอกการใช้ภาชนะทำด้วยทองคำและเงินนี่คือ
ไม่ได้นี่แหละสุรุ่ยสุร่ายฟุ่มเฟือย
อ๋อแหวนเพชรสร้อยคอ
ไม่ แหวนอนุญาตแหวนเนี่ยถ้าเป็นเงินเฉพาะแหวนนะผู้ชายเนี่ยใช้ได้
อืม ครับอืม
ถ้าเป็นเงินแต่ถ้าเป็นเครื่องของใช้ที่เป็นเงินและทองคำ
อืมอืม
นะผู้ชายเนี่ยไม่ใช่แค่ห้ามผ้าไหมอย่างเดียวนะ
อ๋อ ครับครับ
ห้ามใส่ทองด้วย
สร้อยทองนี่ไม่ได้นะ
ไม่ได้ครับจะมาใส่ที่คอเนี่ยทองไม่ได้ครับเป็นที่ต้องห้าม
อืม
แต่ว่าถ้าคนคนหนึ่งฟันจะไปทำฟัน ใช้ฟันทองคำมาเลี่ยมอันนั้นอีกเรื่องหนึ่งเป็นเรื่องการรักษา
ครับครับ
ก็มีข้อยกเว้นให้ แต่ในภาวะปกติคนมุสลิมจะไม่ใส่เครื่องทอง
อืม
ผู้หญิงน่ะใส่เครื่องทองได้
อืมอืม
ที่เป็นเครื่องประดับแต่เครื่องใช้ไม้สอยเช่นถ้วยชามรามไห
ครับ
นะกาน้ำร้อนหรืออะไรก็ตามแต่ที่เป็นของใช้ปากกา
ครับ อืม
จะเป็นทองหรือเงินนั้นไม่ได้
โอ้ยห้ามบ่งบอกถึงฐานะนี่ก็
บ่งบอกฐานะก็คือพอมันก็ใช้ของดีๆได้ที่เป็นโลหะวัสดุอย่างอื่นอย่าใช้ทองคำและเงินเพราะ
อืม
อะไรเพราะนี่มันเป็นการใช้ชีวิตของคนที่อยู่ในระดับที่เรียกว่ามันสูงเกินไปซึ่งคนจนเนี่ยเขาก็จะเกิดความรู้สึกเห็นชัดเจนเลย
อืม อืม ครับ
ขนาดจานนี่ยังเป็นทองเลยแต่ของเขานี่สังกะสี
อืม อืมอืม
อิสลามเนี่ยไม่ได้ปฏิเสธเรื่องชนชั้น คนจนคนรวย
ครับ
มันมีในสังคมแต่อิสลามกำหนดมาตรการเพื่อลดช่องว่างในสังคม
อืม อืมเนี่ยฮะหลายข้อที่อาจจะไม่ค่อยได้รับรู้เท่าไหร่อันนี้เขาบอกว่าการหักห้ามกีดกันผู้อื่นเข้าสู่สัจธรรม
ครับ คือหน้าที่ก็คือต้องชักชวนบอกกล่าว
อืม
เรามีหน้าที่บอก
อืม
เชิญชวน หน้าที่นะหน้าที่ของเราในแค่นี้
ครับ
ส่วนเขาเนี่ยจะเชื่อหรือไม่เชื่ออันนี้เป็นเรื่องระหว่างเขากับพระผู้เป็นเจ้า พระผู้เป็นเจ้าเท่านั้นที่พระองค์ทรงมีพระประสงค์ว่าถ้าจะให้คนหนึ่งได้รับทางนำก็เป็นเรื่องของพระองค์
อืม
จะไม่ให้ได้รับทางนำก็เป็นเรื่องของพระองค์เรานะไม่มีสิทธิ์
อืม
สิทธิ์ของเราก็คือเอาอิสลามซึ่งเป็นสารเนี่ย ไปให้ถึงการรับรู้ของเขา
อืม
เมื่อเขารับรู้แล้วเขาเลือกจะปฏิเสธก็เป็นเรื่องที่เขาต้องรับผิดชอบตัวเองเราทำหน้าที่ของเราแล้ว
ครับ อืม
แต่ถ้าเกิดเขาเนี่ย เข้ารับอิสลามก็ถือว่านี่โชควาสนาของเราที่เราเนี่ยทำบุญใหญ่ เรียกว่ามันไม่มีอานิสงส์ใดที่จะทำให้พี่น้องของเราเนี่ย นะได้รอดพ้นจากความหลงผิด
เนี่ยแหละครับสำหรับกฎบัญญัติข้อห้ามต่างๆที่เราพูดคุยไปนี่เป็นเพียงแค่ส่วนหนึ่งเท่านั้นนะอาจารย์
ครับ
จริงๆเราสามารถไปศึกษาเพิ่มเติมยังไงได้บ้างสำหรับคนที่เป็นมุสลิมเองหรือว่าแม้แต่คนที่อยากจะเข้ามาศึกษาเองฮะ
สำหรับมุสลิมเองถ้าอยู่ในระบบการศึกษาเขาก็จะได้เรียนนะครับเช่นโรงเรียนปะเนาะเราจะเคยได้ยินชื่อเขาก็จะศึกษาตามโรงเรียนปะเนาะ
ครับ
นะครับหรือว่าโรงเรียนแบบบูรณาการที่เป็น โรงเรียนเอกชนสอนศาสนาอิสลาม
อืม
แล้วก็จะมีสอนสิ่งเหล่านี้หรือการบรรยายศาสนธรรมมีการสอนโดยคณาจารย์นะครับตามมัสยิด
ครับ
อย่างนี้เป็นต้นส่วน อีกส่วนหนึ่งก็คือเข้าสู่สื่อนะครับพวก
อืม
โซเชียลทั้งหลายแหล่
ครับ
ซึ่งเขาก็จะมีเรื่องของการเปิดเว็บไซต์นะครับเกี่ยวกับอิสลามศึกษาเนี่ยก็สามารถในการที่จะเข้าไปได้ครับผม
อืม ครับผมอ่ะและนี่คือเรื่องราวทั้งหมดของคุณธรรมจริยธรรมนะครับของศาสนาอิสลามที่หลายท่านอาจจะยังไม่ได้ศึกษาหรือว่าเข้าถึงอย่างแท้จริงนะครับผมและวันนี้ต้องขอขอบพระคุณทางด้านของอาจารย์สันติด้วยที่มาพูดคุยในวันนี้ครับอาจารย์ขอบพระคุณนะครับอาจารย์ครับ
ครับผม ครับผม
และคุณผู้ชมเช่นเคยนะครับยังสามารถที่จะติดตามรับชมย้อนหลังได้นะครับผ่านทางเว็บไซต์นะครับ etvthai.tv นะครับหรือว่าเข้าไปที่ YouTube Channel ได้นะครับ ETV สื่อดิจิทัลเพื่อการศึกษานะครับและนี่คือทั้งหมดของรายการในวันนี้นะครับวันนี้เวลาหมดแล้ววันนี้เราสองคนพร้อมกับทีมงานลากันไปก่อนนะครับสวัสดีครับ